เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สถาบันวิจัยและพัฒนาการศึกษาพิเศษ ร่วมกับมูลนิธิเพื่อการศึกษาพิเศษ ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และภาควิชาการศึกษาพิเศษ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้จัดการประชุมวิชาการระดับชาติ งานวิจัยทางการศึกษาพิเศษ ครั้งที่ห้า เรื่องสหสาขาเพื่อการศึกษาพิเศษขึ้น ณ อาคารวิจัยและการศึกษาต่อเนื่อง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
นะคะ ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรค่ะ ก็แนะนำว่าควรจะต้อง
สถาบันวิจัยและพัฒนาการศึกษาพิเศษนะคะ มีพันธกิจนะคะตามที่มหาวิทยาลัยนะคะตั้งสถาบันนี้ขึ้นนะคะก็ใหญ่ๆนะคะก็คือวิจัยและก็บริการวิชาการนะคะอันนี้คือสถาบันเป็นเขาเรียกว่าพันธกิจหลักของเรานะคะ ในครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีเขาเรียก เรื่องนะคะของการทำวิจัยเนี่ยนะคะหรือการนำเสนองานวิจัยเนี่ยที่แตกต่างออกไปนะคะ ในแต่ละเขาเรียกว่าในในเด็กแต่ละประเภทนะคะค่ะอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่มีความสามารถพิเศษนะคะค่ะในปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของสหสาขานะคะเพื่อการศึกษาพิเศษค่ะ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราไม่ได้มุ่งหวังเฉพาะแค่ในส่วนของของการทำงานในด้านการศึกษาพิเศษอย่างเดียวแต่เรามุ่งหวังอยากให้คนที่เขา มีงานด้านอื่นๆได้รู้จักว่าเด็กพิเศษเป็นยังไงแล้วก็เขาจะได้ทำงานที่มา support มาสนับสนุนมาส่งเสริมเด็กที่มีเด็กเด็กพิเศษเนี่ยค่ะให้ก้าวหน้าไปเพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะเป็นงานที่เป็นเวทีที่ให้คนมาเจอกัน คือเราเตรียมงานนานนานมากเลยค่ะเป็นเป็นโครงการที่เราใช้ใช้ความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะคะเราจะมีธีมที่ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่างานเนี่ยปีนี้เขามีอะไรใหม่หรือว่าคนในวงการการศึกษาพิเศษเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรแล้วเราก็จะมีการประชุมวางแผนแบ่งฝ่ายทุกคนก็จะมีงานอย่างในสถาบันเนี่ยทุกคนก็จะช่วยกันทำงานเตรียมงานค่อนข้างนานค่ะแต่ก็แต่ก็ได้รับความร่วมมือจากจากหลายฝ่ายค่ะ
อาจารย์อีเมลไปขอ นะคะไปขอได้นะคะ
อยู่ในสังคมปกตินะครับเจริญเติบโตตามปกตินะครับ
ที่อาจารย์จะต้อง มานะคะ
ส่งออกมาเพื่อช่วยให้เราสามารถสู้กับความเครียดนี้ได้
เพราะว่าในห้องเรียนนะคะเราเรียนกับเพื่อนในห้องหนึ่งห้องเนี่ย
ทำให้การเรียนมันมีความหมายกับเขาใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็ตัวแปรตามนะครับผลการพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ของเด็กของนักเรียนนะครับโดยชุด
ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานวิชาการ ผลงานเชิดชูเกียรติอาจารย์อาวุโส และนักการศึกษาพิเศษดีเด่น
ผลการจัดประชุมนะคะจากการที่เรา ได้ พูดคุยนะคะกับผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยนะคะก็มีความพึงพอใจนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะจากการ จัดประชุมในครั้งนี้นะคะรวมถึงการนำเสนองานวิจัยนะคะซึ่งจะได้ประเด็นแล้วก็มุมมองใหม่ๆนะคะ
ความคาดหวังเรามองว่าเราอยากให้คนในสังคมเนี่ยเปิดใจกว้างขึ้นมองคนให้ให้ให้เหมือนกับมองในภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ ถ้านักวิจัยเราก็อยากให้มีงานวิจัยใหม่ๆหลายๆสาขางานเข้ามาในปีหน้า
ข้อที่สี่เพื่อศึกษาความพึงพอใจ
ทั้งหมดแล้วอาจจะมีโมเดลและบางด้วยนะคะ
เหมือนน้องจะค่อนข้างเป็น สมาธิสั้นเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นว่าเราก็จะไม่บังคับเขาพยายาม ค่อยๆผ่อนปลนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิทยากรเนี่ยก็ให้ความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดการควบคุมอารมณ์เด็กๆครับผมแล้วก็ เราก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะที่เด็กๆประสบอยู่นะตอนนี้ครับ
การประชุมครั้งนี้สามารถนำไปเติมเต็มทั้งเทคนิคการดูแลในเรื่องการเรียนด้วยในเรื่องของการแนะนำผู้ปกครองด้วยก็จะสามารถให้ได้พัฒนาศักยภาพได้เต็มที่ครับผม
อย่างวันนี้ก็ประทับใจทุกท่านเลยก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีประสบการณ์จริงที่ได้จากการทำงานจริงแล้วก็มาแชร์แล้วก็ทุกคนก็ยินดีที่จะตอบคำถามค่ะ
ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็น ครูอาจารย์นะคะ นักวิชาการนิสิตนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะเข้าร่วมการประชุมวิชาการระดับชาติในครั้งต่อๆไปของทางสถาบันวิจัยและพัฒนาการศึกษาพิเศษนะคะก็ ด้วยความขอบคุณยิ่งนะคะไว้ณโอกาสนี้ค่ะ